สบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะสบายดีกันยังคือเก่าเนาะ ไปกันคำโอเคเนาะวันนี้ ถ้าตอนนี้เฮาก็สิไปถ่ายรูปนำเจ้าบ่าวเอ้ยล่ะจำให้ไหนอยเบ๊ก มือกล้องแบบเปลี่ยนกันถ่ายเปลี่ยนกันจับ บรรยากาศคือยังบ่ได้แห่ ยังบ่ได้แห่เคย
ไก่เขายืนบ้านนี่ ถ่ายรูปไว้ก่อน
ปิ่นมาพี่ เออมันแจ้ง ถ่ายรูปนะ บรรยากาศเนาะคือสิแห่เคยมาแล้ว เขาคือบ่ได้หับประตูเนาะ
บ่ได้ก็ยากเขาก็สิมาแล้วอาจารย์ อาจารย์มาแล้ว เอาคือบ่ได้เจ็ดกัน บ่บ่เจ็ด เจ็ดแล้วมันสี่ ไปได้ไหมได้ไหม ไปจินดาเนี่ย ป้า เจ้าละก็ต้องมีจะได้มาได้เจ็ดค่ะ อ่ายืนดีๆยืนดีๆ ยืนดีๆ
มาสิไปแห่เจ้าบ่าว
เจ้าแห้งอยากมาอยู่
เป็นแบบ อืม งานทหารเนาะพ่อพี่น้อง ฮะ โอ้ยหนาว
บ่พาวได้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ ยัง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  บ่บ่ทันได้เด้อมา ผ่อนเอาผ่อนเอา กินมา ค่าดองแพงก็ผ่อนเอา จ่ายผ่อนเอาก็ได้แต่ละเดือน
งานแม่นอยู่ บ้านหัวหาด ได้บ่ซองนะ
ขาดบ่นะขาด ข่อยนี่แหละมันขาดเขาเขาพา โอ้ยก็ได้สิยืมมาคัด เลิกแอว
ตอนนี้กำลังเข้าสู่พิธีเนาะซึ่งเราก็มานั่งอยู่
มันล้ม
ทำการไต่เทียนนะจ๊ะ
หัวกะลิแหล่ เออ ดี ไปไต่บ่ต้องข้าวไต่ให้มันลุกละเอียดจังแยงแยกออก
จองหลายเด้อคันมาเบ่งไปนั่นได้
มันลุก เออ มอดแต่คนตั้งมอดก็มอด กระยาเลยดอกบานนี่นะ
บอกให้มอดมอด
แงะมาปี แงะออกแงะออกนิดนึง เออมอดดามันปลาโลดมอดปลามันได้ไต่มันล่ม
ตัวนี้มอด
มันเนี่ยมันลุกอยู่ดอก บ่ แต่มันมีกระยาแล้วได้แล้ว
มอดโลดไพ่
มันล่ม ได้ได้อันนี้บ่มอดดอก
ฮะ เห็นบนนะนี่ผมหอบ
อืม
ฮะ
แม่เราจะแต่ลองพ่อ
น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำหวานแน่เอาสีส้ม
หน่อย
เลี้ยงบ่เรียนบ่ไร เลี้ยงบ่เรียน เออ
อันนั้นคันนั่นน่ะเราอะเอออันนั้นเขาจะให้บ่เห็นอยู่เขาจะว่าหมายถึงเขาเจ้าบ่ได้ใส่เงินนะบัดนี้นะอยู่ว่านั่นน่ะคือบ่เห็นเนาะอ๋อก็นึกว่าอันนั้นได้
ของบริโภค
บ่แล้วว่าผู้นั้นได้นี่นะ
บริโภค
นี่นะจ๊ะไอ้ดุยไอ้ดุยถ่ายวิดีโอได้นี่ <coughs> เฮ้ยเขาจะมาตะกินเกาะออกว่านี่นะ
บ่พอเขามากิน
ดองแมนอยู่บ้านหัวหาดเมืองสองครแขวงสะหวันนะเขต
โอเคนะทานเลยนะ ไอ้ในทางแย่ก่อน
แต่ว่าอยู่พี่เขาเจ้าสิสิบ่ตุ้มผ้าขาวเนาะแต่อยู่บ้านเราเขาเจ้าสิตุ้มผ้าขาวก็สิมีการแตกต่างกันอยู่หน่อยหนึ่งค่าสินสอดแม่นหกสิบล้านเนาะคำสองบาทส่วนบ่ค่อยบ่รู้ลืม
มาค้ำคูณลูกไผ่
บรรยากาศคือมานั่งเป็นแขกอีกแล้วหลังจากที่ถามผูกแขนกะยังบ่ได้ไปผูกแขนเนาะก็อยู่ประมาณนี้แหละอยู่สองคนนี่ก็คือผู้สาวบ้านกกหว่าเอ้ยเมืองสองคอนเนาะสาวเมืองสองคอนคนละเมืองมาอยู่นำกันอืมโอเคนะจ๊ะบัดแล้วสิพาไปถ่ายตอนเจ้าสาวขึ้นเรือนหอ
ตอนใช้แล้วผู้สูงอ่ะ
นี่นะเอาขึ้นหน้าว่าสิสมมาก่อน
บ่ขึ้นก่อนจะลงมา
เอาไป
เออเอาสูงขึ้นไปใช้แล้วผู้สูง
นี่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 มาปิดหน้ามา
ใช้สูง เอาสูงคือเมียยางน้ำคนเออ
อันนั้นเด้อันนั้นเด้บ่ได้เอาบ่เอาบ่เอานี่เอาจับนี่
ยองไพ่หัวน่ะขึ้นไปน้ำคน
ส่งเขาเรือนหอ
อ่ะแล้วถ่ายรูป
เอ้ยถ่ายอยู่นี่เด้ เอาคือว่าเปลี่ยนสูตรไวแท้
เออกาบเออกาบขนมสามบาท ไม่ใส่พอพอพอ
เพาะเป็นเพาะ ป้ามีแต่ใบแสนเนาะ
เออ
ใบสิบ
เอาให้คำใหญ่พุ่นละเด้อนี่เด้อ
ห่วยอย่าคุยร้ายได้บอกผีเพชรได้อเนาะ
เอาทับอีกก็ให้เพชรซะก่อนเนาะ บัดนี้ก็เอาเกลือใส่ อื้อ เนี่ยบัดนี้ก็แหน่ยังไข่ เอาเกลือเอาเอาไข่เด้อบัดนี้ เอาหลายก็อย่ามันสิแค่
ก็เดี๋ยวเอาบันหน่วยเลย
บ่แล้วเพิ่นสิแค่ อ่ะเดี๋ยวก็ยังแค่แล้ว
อย่าคายได้คอยย่ำคอยกิน
เก็บให้พักขวัญเก็บมาเมียน มันแรกเลยได้มีแต่เอาปลาแต่พักขวัญ เก็บเมียนเงินค่ะ
อันดอกไฟตัวนี้บ่บ่ตายทุกพร้อมจังมือ
เออนะ
เอา
ว่าว่าอยู่
ดอกไฟโชว์
กระยามันแจงอยู่
เออ จับเอาโลด
สำนีแหละเนาะ หลังจากส่งเขาขึ้นฮอกับลงไปสมบัติสมมา
ไปบัดนี้หลังจากแล้วนี่แล้วก็ลงไปสมมาเพิ่นเครื่องสมมาเพิ่น
จบงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อำลาพาจากเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนำไปแล้วสบายดี